สวัสดีเพื่อนๆพวกเราแก๊ง X-ไรเด้อ วันนี้เรามาทำอะไรกันครับพี่โป๊ด
เล่นไม้กอล์ฟหรรษา
เย้ เป็นยังไงไม้กอล์ฟหรรษาไม่เข้าใจเลย คืออะไร คือที่เราถือนี่เหรอ
ใช่
เฮ้ยมันตีได้เหรอ
ได้สิ
แป๊บไหนของพี่โป๊ดคืออะไร อันนี้คือขาหุ่นไปขโมยของใครมา ของพี่ปุ้ยคืออะไร
ล่มครับล่มล่ม
ล่มแล้วก็ตะกร้าโอ้โห กับลูกกอล์ฟนะพี่นุ้ยครับ
นี่ไง
โอ้โหผมถึงว่าเมื่อกลางวันแม่บ้านตามหาอยู่
ไปรักเขามา
แล้วมีอะไรครับพี่
นี่
อ๋อไม้ขนไก่ พี่ตูนครับ
นี่ครับ
โอ้โหเก้าอี้ก็เอาเหรอ เอามานั่งมานั่งมานั่งอ้าวพี่โจ
นี่ครับ
อะไรอ่ะ
ไม้แขวนพี่
ไม้แขวนก็ตีได้เหรอ
ไม่รู้
โอ้โห ส่วนผมมีดาบครับนี่ไปขโมยของพี่ต่ายมา อ้าวพร้อมกันยังเพื่อนๆ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกติกากันเลย
กติกาเกมไม้กอล์ฟหรรษาผู้เล่นจะต้องสุ่มเลือกไม้กอล์ฟหรรษาไม้แขวนเสื้อร่มตะกร้าเก้าอี้ไม้ปัดขนไก่ดาบที่ตักขยะขาหุ่นตีให้เข้าเป้าที่กำหนดโดยจะมีคะแนนในแต่ละพื้นที่ของสนามซึ่งผู้เล่นจะต้องใช้ทักษะและความสามารถพิเศษเฉพาะตัวในการใช้ไม้กอล์ฟหรรษาทำคะแนนให้ได้ทีมไหนทำคะแนนได้ต่ำที่สุดจะโดนลงโทษ
และเราก็จับคู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับใครคู่ใครก็ดูกันได้เลย
คู่บรรลัยมาแล้วครับ
คิดคิดว่าเป็นไงครับ
ยังไงก็ไม่โดนครับ
คราวที่แล้วก็พูดอย่างนี้นะ
ผมว่าผมไม่โดนอะยังไงก็ไม่โดนอะเทปเนี้ย
เฮ้ย
รับตัวด้วยรับตัวด้วย
จำจริงแล้วได้ไหมครับ อ่ะแล้วคู่พี่ตูนพี่โผล่นะครับ
ผมแอบซ้อมมาแล้วสบายใจได้
สบายอยู่นะ ส่วนคู่เราไม่มีปัญหาหัวคิวโอ้โหกอล์ฟเนี่ยผมเล่นกับที่บ้านทุกวัน ไปเก็บลูก โอ้โห อะไรนะ มีมีก็มี ลูก โอ้โหส่งเร็วด้วย คิดไม่ทันคิดไม่ทันเอามาก่อนอื่นเราโอน้อยออกว่าใครจะเล่นก่อนไหม
พร้อมส่งตัวแทนโยไปลุย
มาคุยมา น้อยเฮ้ย แหมมีแวะมีแวะ ด้วย อย่าอย่านะ
พี่ไปจับไอ้เหย่เขา
เอาเอาโอน้อยออก เราคู่แรกเอ้ยเป่าจุ๊บ
ไปชุบ
เป่ายิงจุ๊บ รอบแรกครับรอบแรกสบายครับลมลมลม
ไม่แขวนเสื้อ
ได้ได้ดามโอเค
ขาหุ่นจะมันตี
ของดีครับผมที่ตักขยะ
ดูดูไว้
ที่โปรดชื่อ
เก้าอี้
เดี๋ยวพี่ตูนสอนเดี๋ยวพี่ตูนสอน
Round one. Fight!
ใครเริ่มก่อนนะให้พี่โจเริ่มก่อนเนาะคู่พี่เริ่มก่อนใช่ไหมพี่โจเริ่มไปลุย
ไอ้น้อง
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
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 เขียวอะไรเขียว
เฮ้ย
มีแรงลมด้วย
มีเวลาทั้งวันตอนนี้เอาหนึ่งก่อนเฮ้ยไม่ได้มีเวลาจำกัด
อย่ากดดันคุณติดลบไปแล้ว
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยหายก่อนหายก่อนตีเทปไปตีเทปไป
ไม่ได้ไม่เสีย
โจโจเอาเว้ยสู้เว้ย
ลงลง
ลงลงเลยแล้วแต่มึงอย่าไปฟังเขา
ลบ
ทำมันทำไม ไม่เป็นไร
เราไปแล้วใจแล้วเรา
ไม่เน้นแต้มเน้นมันเอาสองแล้วเว้ย มันงัดไม่ได้เลย
เซฟเซฟเซฟ
เตะเตะไปก่อนเตะเตะไปก่อน
อันนั้นลบหนึ่งเนี่ย
หัว
อาอาทีมคู่หูมหาลัย
มาเฮ้ยเดี๋ยวนะกติกามีอยู่ว่าต่อให้คุณได้แต้มแล้วคู่อื่นอ่ะตีไปโดนลูกเราร่วงแต้มหายนะครับ แต่ในทางกลับกันถ้าตีไปโดนลูกลบร่วงลบผมก็หายนะครับ เออ
เราไม่ไปลบอยู่แล้ว
อ่ะคู่ที่สองครับพี่นุ้ยกับพี่ปุ้ยใครก่อนใครก่อน
ผมก่อน
อ่าโอเค
งั้นไม่ได้พี่
พี่ปุ้ยไปเชียร์ตรงนี้ได้เลยครับ
เห็นเลขไหมนุ้ยเห็นเลขไหม
สระน้ำมันลงไปลบสามลบสามลบสาม
ออกข้างเลยเอาไม่ลงมาเดิน
เดินดินก็ได้เดินดินเดินดิน
ปังเขาอย่าไปปังเขา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยโดนนะเฮ้ยโดนนะเฮ้ยโดนนะ
ไปปังลบหนึ่งอ่ะพี่ปุ้ยบ้างพี่ปุ้ยบ้างอ่ะพี่นุ้ยเชียร์บ้าง
ดูกำลังดับไซเบอร์ผม
ลองทุกอย่างอ่ะยกเว้นยกเว้นอันเนี้ย
เอา
ลองทุกอย่างยกเว้นอันเนี้ย
แล้วได้เลยเลย เอาจะได้ไหม
นี่แหละอุปกรณ์เราอุปกรณ์เราอุปกรณ์เราอย่างนี้
เอา แหมจะสะกิดของผมจะด้วย
ถ้าถ้าไม่ติดนี่
ไม่นะ
เก้าอี้มีของดี
มีของดีคือ
นั่งได้
อ๋อ
ไม่รู้
เอ้าตาที่สองของพี่หนุ่ยครับ พร้อม
ไป
งัดทั้ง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 งัดงัดทั้งงัดงัดทั้งงัด ไม่เน้นสกอร์ไม่เน้นสกอร์ ออกไปเลย
งัดงัดเลยงัดเลยโอ้ยฟัน งัดเลย
โดนโดน
เลย
โดน
เลย
โอ้โหบวกหนึ่งเจ้าตัว เฮ้ย
สอง
บ่อน้ำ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  ตาพี่โอดครับตาพี่โอดหนึ่ง สองสาม ไม่ได้ไม่ติดนะไม่ติดนะยังยังเจ้าตัวอยู่อ่ะเหลือคนละลูกเหลือคนละลูก
เรายังไม่ติดลบมันเป็นโอกาสที่เราจะเก็บแต้มแล้ว
เฮ้ยหนึ่งสองสามสามสาม
ไอ้งัดดีว่ะ
เออดีว่ะ
อะไรกัน
ไปแล้วสี่แต้มแล้วโอ้โห
ไม่ต้องกดดันงัดเลยงัดเลย
มาพร้อมหนึ่งสองสามสาม
โอ้ย
ติดป่ะติด
เฮ้ย ไม่ติดนะครับไม่ติดอ่ะก็สรุปนะครับผมทีมผม ได้ไปแค่ศูนย์คะแนนส่วนทีมที่สองครับพี่ปุ้ยพี่นุ้ยก็ศูนย์คะแนนเสมอตัวแต่ทีมที่สามก็ได้ไปสี่คะแนน
อยากได้อะไรงัดงัดมาไง
รอดแน่นอน
อันนี้มันงัดไม่ขึ้น
ไปเริ่มตาที่สองกันได้เลยครับ
Round two. Fight!
ไม่อยากได้ขา
ไม่ชอบครับ
ไม่เป็นไร
เออ
เดี๋ยวไปช่วย
ได้อะไร
ได้
ได้เลยฮะ
ตะกร้า
ได้เก้าอี้นะครับ
มีดดาบ
ขาก่อนเลยนะ
ในโลก
ขาขอสอง
พร้อมไหมพร้อมไหม
เลย
ออกข้างแน่นอน
หนึ่งสองสามสาม
บอกแล้ว
ทำไมไม่แปล
แหมก็จบแล้วพี่ให้งัด
เฮ้ยลักษณะ
เออเอาละครับต่อไปถึงตาพี่ปุ้ยครับที่ตักขยะหนึ่งสองสาม
ข้ามคาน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 
โอ้
ได้ห้าคะแนนไปแล้วครับ
อ่า
เฮ้ยไง
ข้างหลังเราเอาที่ตักขยะบ้างวะ
เออมาต่อไป ตาพี่นุ้ยครับหนึ่งสอง
อย่าพูด พูด
เก้าอี้เก้าอี้ไอ้นุ้ยเอาติดลบเอาติดลบ
ไม่ลบแล้วไม่ลบแล้วไม่ลบแล้ว
ได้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 
มันทำอะไรไม่ได้
บวกหนึ่ง
มันทำอะไรไม่ได้
บวกหนึ่ง
โดนของตัวเอง
เฮ้ย
อะไร
อ่าทั้งโลกนี่จบเลยนะ
คุณเห็นเลขสิบไหม
เฮ้ย หนึ่งสองสาม เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ได้ยังได้อยู่อ่ะตานี้ถือว่าได้ไปหกคะแนน
เรายังมีเก้าอี้หันสายอยู่
ผมไม่เห็นตัวอย่างไม่ใช่เหรอพี่โปเป็นตะกร้าหนึ่งสองสาม เฮ้ยเฮ้ยได้ป่ะได้ป่ะ ลบหนึ่งลบหนึ่งเป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราแก้มือใหม่ได้
ไม่
เฮ้ย
ตี
แต่พร้อมแล้วหนึ่งสองสาม
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสอง
พร้อมแล้ว
สวยนะ
เล็งเล็งเล็งดีๆเล็งดีๆหนึ่งสองสาม
อย่าให้มีครั้งที่สองนะอย่าให้มีครั้งที่ถ้ามีครั้งที่สองนะครั้งมีครั้งที่สองอย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
หนึ่งสองสาม สาม
ถ้ามีครั้งที่สามล่ะครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
เต้นเต้น หนึ่งสองสามสามสาม
ไม่มีเรามี
มีบ้าง ตามพี่ตูนเนี่ยเก้าอี้เก้าอี้หนึ่งสองสาม สาม เฮ้ย โอ้โหแม่งฝังฝังสูงอ่ะ โยคู่เราต้องทำไม่ได้
ได้พี่
พี่ขอก่อนมั่ง
รอแล้วแหละไม่ได้
ป้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ได้หนึ่งได้หนึ่งได้หนึ่งแหมมันงัดได้แค่นี้ว่ะ สู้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 
วัดวัดไปเอาของพี่ปุ้ยลงมาสิ
เอาเอา ชอบลบเหรอวะ
บวกไปโจ
โอ้
เอาเบอร์ห้าด้วย
อย่าเพิ่ง
เอาเบอร์ห้าด้วย
ตื่นเต้นอย่าตื่นเต้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูให้ได้ยกหนึ่ง อยากลบลบเลย
วัดแรงๆไปเลย เอาให้ล่วงให้หมดเลย
อ่ะวะ หนึ่ง สองสาม
แรงหลังแรงหลังอย่าเข้าข้างหลังดิ
อ่ะหนึ่งสองสาม ไปไหนน่ะไม่เป็นไรเรายังได้หนึ่งอยู่โอเค เอามาไปดูคะแนนสรุปกันเลย
จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแล้วบทลงโทษก็คือ กิฟต์นี้
ใครโดนใครโดน
ไม่ต้องเถียงไม่ต้องเถียง
อ่าโอเคครับอ่ะได้เลยตามกติกาเนาะเราก็ต้องโดนคือได้คนละกี่อันเนี่ยสรุปแล้ว คนละสี่อันเหรอโอ้โหคนละสี่อันโอเคก็เท่ากับว่าคนละสองอันเนาะ
ครับแล้วมีระบบแบบนี้แล้วก็ดึงออกเลยไหมครับ
จะดึงเลยเหรอ
เขาอยากชนะเขาจะ
เอ้ย อย่าให้
เผื่อเขาเอ็นดูเรามาก
รอวันนั้นอยู่นะพี่
อ่ะครับผมพร้อมแล้วครับ ก็ได้ ให้คนละสองอันไง
เก่งไว้เก่ง
อาปากหน่อยเนาะอาปากหน่อย
เออ ขอขอเร็ว ขอเร็วๆหน่อยได้ไหมครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยครับโดนลงโทษตามระเบียบครับผม เออ เออมาเข้ามานี่ก่อนดิเข้ามานี่ก่อนดิ
อันนี้เป็นอะไรอ่ะ
ผมผมจำได้ครับเดี๋ยวผมค่อยเอาคืนทีหลังนะครับ
ผมมีหูนะผมมีหูนะ
ผมไม่รู้นะ
ไม่ไม่รู้เลย
ตอนนี้ครับปากช้างแล้ว
ตอนนี้เลยเรา
ไงโจโอ้ไม่ต่างกันเลย เฮ้ยกฎนี้เขาบอกไงนะให้อยู่นี่อีกชั่วโมงนึงเหรอฮะ อ่ะก็พอหอมปากหอมคอเป็นไงบ้างครับเกมนี้สนุกกันไหม
สนุกสนุกมากครับ
ครับสนุกสิครับ
โดยเฉพาะการลงโทษ
สนุกนะครับ
โอเค พูดไม่ได้แล้วครับพี่โปรดปิดครับพี่โปรดปิดให้หน่อยครับ
ไปไหน
ปิดปิดนี่ครับบอกปิดเลยครับ
ข้างหน้านี่ไง
เออเดี๋ยวผมปิดเองก็ได้ครับ
ก็ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้พวกเราด้วยและอยากให้เราทำอะไรอีกคอมเมนต์มาเลย
พวกเรา X-ไรเด้อ